สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน วันนี้ขอนำเสนอเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก10บาท2สีนะครับ เป็นวาระทั้งหมด6วาระนะครับ ที่ผลิตน้อยที่สุด คือมีจำนวนการผลิตวาระละ1ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ คือจะมีจำนวนการผลิตเท่ากันทั้ง6เหรียญเลยนะครับ มีเหรียญไหนมั่ง ไปรับชมเลยนะครับ ผมจัดทำคลิปวิดีโอนี้ก็เพื่อให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมเหรียญได้ถูกว่าวาระไหนผลิตน้อย แน่นอนนะครับว่าจำนวนการผลิตย่อมขึ้นกับราคาในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับสำหรับเหรียญที่จะพูดถึงเหรียญแรกในวันนี้ก็คือวาระที่ 25 นะครับ คือเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 11 นะครับ ซึ่งปีนั้นประเทศไทยได้เกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 21 ตุลาคม พศ 2546 นะครับ ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ผลิตเพียงแค่ 1 ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ไปดูเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ ไปดูเหรียญที่ 2 นะครับ วาระที่ 36 นะครับ ดูด้านหน้าของเหรียญสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ก็คือเหรียญนี้ก็คือครบรอบพระชนมายุครบ 80 พรรษานะครับ วันที่ 24 พฤศจิกายน พศ 2548 นะครับ เหรียญนี้ก็มีความสำคัญอีกเหรียญหนึ่งของเหรียญ10 บาทวาระนะครับจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญเท่ากันกับเหรียญแรกนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ 3 เลยนะครับ เป็นเหรียญวาระที่ 55 เป็นเหรียญครบรอบ 84 พรรษา สมเด็จเจ้าพระคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะครับจำนวนการผลิตก็เท่ากับ 2 เหรียญแรกนะครับ ก็คือ 1 ล้านเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญมีอักษรพระนามพลภายใต้มงกุฎขัตติยราชนารี ล้อมรอบด้วยลายไทยประดิษฐ์นะครับ ต่อไปวาระที่ 56 นะครับ ผลิต 1 ล้านเหรียญเช่นกันนะครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปของเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 กับพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ดูด้านหลังของเหรียญกันเลยนะครับ ด้านหลังคือเป็นวาระครบ 120 ปีกรมบัญชีกลาง 7 ตุลาคม พ.ศ. 2553 นะครับ จะมีตาสัญลักษณ์ของกรมบัญชีกลางอยู่กลางเหรียญนะครับ 120 ปีกรมบัญชีกลางผลิต 1 ล้านเหรียญนะครับ ดูวาระต่อไปกันเลยนะครับ วาระที่ 57 ครบ 60 ปีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ด้านหน้าของเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
หรือพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองนะครับ
ดูด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีเครื่องหมายราชการสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เหรียญนี้ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับ ด้วยจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญเท่ากับ 4 เหรียญที่ผ่านมานะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นเหรียญวาระอะไรนะครับ เป็นเหรียญวาระที่ 60 นะครับ ครบ 150 ปีวันประสูติจอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดชนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปจอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์นะครับ ไปดูด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปตาประจำพระองค์ จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุข เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์นะครับ ครบ 150 ปีวันประสูติ เป็นหนึ่งวาระที่มีจำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญเช่นเดียวกับ 5 เหรียญที่ผ่านมานะครับ และเหรียญนี้ผลิตเมื่อปีพ.ศ. 2552 นะครับ และทั้งหมดก็เป็น 6 เหรียญ10 บาท 2 สีวาระที่มีจำนวนการผลิตเท่ากันทั้ง 6 เหรียญคือ 1 ล้านเหรียญนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆ และอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและ